Oh, sing, children of the world, come together and hear the call. Sing, children of the world.
วันเสาร์นี้จะออกเดินทาง
ไปที่ไหน
เจ็ดสิบหกจังหวัด ก็เลยต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เจ็ดสิบหกจังหวัดนี่คือยังไง
ฮะ
ไม่ใช่จังหวัด
ไปตามมัสยิดกลางทุกจังหวัด
ฮะ ไปที่มัสยิดกลาง
นี่เป็นช่างใหญ่ของผมนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับพี่น้องครับวันนี้เป็นวันวันที่เท่าไหร่นะ
ที่สี่ครับ
อ๋อวันที่สี่เดือนมกราคม เป็นวันของการเริ่มต้นจากการเดินทางด้วยกับมอเตอร์ไซค์คันนี้ นะฮะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้สองล้อเนี่ย เพิ่งจะแตกไป วันนี้กับเมื่อวาน ก็ทำดีละทำให้เปลี่ยนยางใหม่เลยก็จะได้ไปได้ไกลขึ้นแล้วก็นานขึ้นเจ็ดสิบหกจังหวัดที่ตั้งใจไว้เนี่ย ไปไม่ใช่ไปเที่ยวนะฮะถ้าไปเที่ยวคงไม่ได้ไปตามมัสยิดแต่ไปเพื่อที่จะไปเยี่ยมเยียนพี่น้องแล้วก็ ไปดูว่าพี่น้องอยู่กันยังไงมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องบ้างเพราะบางบางที่เนี่ยเราไม่รู้เลยจริงๆอย่างเช่นจังหวัดน่านมีมัสยิดไหมมหาสารคามมีไหมมุกดาหารมีไหมแพร่มีไหมอะไรเงี้ยก็อินชาอัลลอฮ์จะไปตามหาเท่าที่ความสามารถจะ ทำได้ด้วยกับอนุมัติของเรานะครับแล้วก็ ก็อยากจะให้พี่น้องถ้ายังไงก็ช่วยขอดุอาด้วย นะฮะการการเดินทางของผมครั้งเนี้ยก็ได้รับการอนุมัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็จากคนในครอบครัวเรียบร้อยแล้ว ครอบครัวเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ถ้าครอบครัวสนับสนุนเราในเรื่องราวศาสนาเนี่ยมันทำให้ตัวของเราเนี่ยยิ่งใหญ่ไปด้วยนะฮะก็ผมรู้สึกดีใจนะครับที่มีครอบครัวที่ดีๆแล้วก็อนุมัติแล้วก็สนับสนุนไม่ว่าผมจะไปที่ไหนก็ตามก็จะนำประสบการณ์แล้วก็จะมาบอกพี่น้องนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันตามมัสยิดที่จะนำมาให้พี่น้องดูครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สัมภาระไม่มีอะไรมาก มีหนังสืออะกีดะตุลวาซิตียะห์ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่มีคุณค่ามากอะกีดะตุลวาซิตียะห์อยู่ตรงนี้จะไปนำเสนอให้พี่น้องในแต่ละเจ็ดสิบหกจังหวัดครับอินชาอัลลอฮ์
ตะวันทอแสง แดดอ่อนใส กลิ่นดอกไม้
นี่ก็เป็นอีกมัสยิดหนึ่งนะครับขากลับที่อยู่สมุทรปราการ ถ้ากลับมาจากพัทยาเนี่ยก็จะ หาเจอได้นะเข้ามาในซอยเนี่ยอันอามีนนะฮะอยู่ตรงสมุทรปราการ เมื่อกี้เราย้อนสอนกลับมานะครับเพราะว่า มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับหัวเฉียวนะครับถ้าเกิดเรา มาทางทางกรุงเทพเนี่ยเราก็ต้องกลับรถแต่ถ้าเกิดว่ามาทางพัทยานี่ก็เลี้ยวซ้ายเข้าละหมาดได้เลยนะครับ จากหน้าปากซอยจนกระทั่งถึงตัวมัสยิดเนี่ยเขาบอกว่าประมาณกิโลนึง ประมาณกิโลนึงนะครับก็กำลัง กำลังไปตามหามัสยิดอยู่นะฮะ ประมาณกิโลนึง เอ่อตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะครับกิโลนึง มัสยิดอยู่ไหน มัสยิดสมุทรปราการชื่อว่ามัสยิดอันอามีน ขับรถต้องต้อง เอ่อ ถามหลายคนแล้วเขาก็ ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามีวินมอเตอร์ไซค์บางคนเนี่ยรู้ แถวนี้ที่ดูเมื่อกี้ ก็มีคริสเตียนมีโบสถ์คริสเตียนด้วยนะครับ โบสถ์คริสเตียนก็อยู่ สวัสดีครับ ป้าแถวนี้มัสยิดอยู่ตรงไหนครับ มัสยิด มีคนใจร้ายนะฮะถามก็ไม่ตอบนะครับมัสยิดอยู่ไหนก็บอกว่าไม่รู้ไม่ใช่แขก พี่พี่ครับ มัสยิดมัสยิดนี่มันอยู่ตรงไหนครับ
นู่นไงเลยไปข้ามสะพานไปหลังคาแดงๆนู่นน่ะก็ถึงแล้ว
ขอบคุณมากครับอ่าเรามีคนใจดีบอกแล้วนะ โอ้โหนี่มัสยิดสมุทรปราการนะครับอยู่ติดคลองเลย อ่า มัสยิด ดารุนอามีน วะ ฮัตอามีนทุกอย่าง แล้วเราก็เจอมัสยิดนะ อ่า นี่เลยมัสยิด อืม ดารุนอามีน อัลฮัมดุลิลละครับก็มาถึงมัสยิดดารุนอามีนนะฮะสมุทรปราการ เนี่ยนะครับมัสยิดก็ทรงแบบนี้นะครับสวยดีเหมือนกัน บริเวณโดยรอบมัสยิดนะครับ แสดงว่าตรงนี้ชุมชนมุสลิมอยู่เยอะมากฮะ ตอนนั้นก็จะมีเขียนว่ายินดีต้อนรับอาฮลันวะซาลันด้วย นะ อาฮลันวะซาลันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเยี่ยมเยียนอิหม่าม ถ้าอิหม่ามอยู่นะฮะ ภายในตัวอาคารมัสยิดนะครับ อัลลอฮุมัฟตะฮลีอับวาบเราะห์มะติกะ ก็เดี๋ยวจะทำการละหมาด ตะฮิยะตุลมัสยิดก่อนแล้วกันนะฮะอัลฮัมดุลิลละห์ครับ ข้างๆมัสยิดก็เป็นโรงเรียนนะครับ ลองวาง สัมภาระของผมให้ก่อน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
แต่งตัวไม่เรียบร้อย
ก็ อิหม่ามชื่ออะไรนะครับ
อุมัรรอมาลี
อุมัรนอมาลีนะครับ
ครับผม
เป็นอิหม่ามมัสยิดประจำ
ดารุนอามีน
ดารุลอามีนครับ
มัสยิดดารุนอามีน
มัสยิดดารุลอามีน อิหม่ามครับ ช่วยเล่าคร่าวๆนิดนึงนะฮะกับ ความเป็นอยู่ของพี่น้องมุสลิมที่นี่เมื่อกี้ผมเข้าไปละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดแล้วก็แวะไปดูการเรียนการสอนของเด็กๆด้วย
ครับผม ครับ
ก็ถือว่าประทับใจนะฮะ
ครับ
ครับ เป็นไงนะฮะกระบวนการการดูแลกันและกัน
ก็ที่นี่จะคนคนรู้จักกันหมดเป็นคนไม่ใช่คนต่างถิ่นคนอยู่ในกลุ่มเดียวหมดมีไม่กี่ตระกูล
คืออิหม่ามเป็นคนที่นี่แต่เดิมเลยครับเกิดที่นี่เลย
ครับผม รกรากที่นี่เลย
แล้วก็ไปศึกษาต่อ
สมุทรปราการ ปะเนาะ มาซอตุดดีน
ออมาซอ
ผมไปเรียนมาซอตุดดีนล้อแหล่
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับ
เอ่อ อะไรนะครับที่เนี่ยในในในจังหวัดสมุทรปราการนี้มีโรงเรียนปะเนาะไหมครับ
ไม่มีครับ
คือทุกคน
แต่ตอนนี้มีเรียนไอ้เนี่ยเขาเปิดโรงเรียนอิสลามศึกษา อยู่ตรงมัสยิดลาดหวาย
มัสยิดลาดหวาย
มัสยิด อยู่ตรงลาดหวายเขาเรียกมัสมะซอตุดดิน
มะซอตุดิน
มะซอเขานามสกุลนามสกุลมะซอแล้วก็ไปใส่มะซอตุดดินสาวชัย
อิสลามศึกษา ครับ อิหม่ามครับ
ครับ
เอ่อมัสยิดโดยประมาณแล้วในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยมีจำนวนประมาณเท่าไหร่ฮะ
มัสยิดตอนนี้มันประมาณสิบสี่แล้ว แต่จดทะเบียน จดทะเบียนว่าว่าเป็นสิบสิบสามหรือเนี่ยผมไม่มั่นใจเพราะเดิมก็เป็นกรรมการจังหวัดอยู่ตอนนี้ลืมไปหมดแล้ว
ครับผม
ข้อมูลตรงนั้นก็เลยนั่น
แล้วมัสยิดเนี่ยหลังเนี่ย สร้างคือประมาณกี่ปีละ
สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อย
ครับผมหลังที่คุณเห็น
ครับครับ
หลังไม้อะคือเดิม
อ่าฮะ
หลังไม้คือสองพันห้าร้อย
อ๋อแล้วก็มีหลังปูน
หลังปูนในสามสี่
อ๋อคือย้ายมานิดหน่อย
หลังปูนนะครับผมเพราะว่าหลังไม้มันชำรุดทรุดโทรมเราก็เลยว่า ขยายสับรุษก็พยายามขยายขึ้นมา เป็นอาคารคอนกรีตขึ้นมาแค่นั้น
อืม ครับ อืม วิถีความเป็นอยู่ของมุสลิมที่นี่ก็พี่น้องกัน
ก็สาวโรงงานหนุ่มโรงงานแต่ก่อนก็เป็นชาวนาชาวไร่มาก่อน
ที่นี่ทำไร่ทำนา
ครับแต่ก่อนเดิมทำไร่ทำนาหลังจากนั้นก็มาเลี้ยงปลาสลิด
พอมี อ่าฮะ
เปลี่ยนมาเรื่อยพอมีถนนหนทางตอนนี้ก็นาไร่ไม่มีแล้วเพราะว่ามันนาลุ่ม พอนาลุ่มนี่นาแล้งก็อดนาน้ำก็น้ำมาเต็มเงี้ยมันก็เลยทำนาไม่ได้ผลดี
อืม
แต่จริงๆถ้าหากว่า ทางการก็ช่วยเหลือเรื่องปรับให้ดีเนี่ย มันก็พอช่วยได้แต่วันนี้อย่างว่าพอโรงงานขึ้นจบ
ครับผม
น้ำเสียเนี่ยที่คุณมาเนี่ยธรรมดาเนี่ยในคลองหน้านี้นะกินปลาไม่ไหวเลย กุ้งกำกามตัวขนาด
อืม จริงฮะ
ฮะมีกุ้งกำกามมีปลา ปลาทุกชนิดแหละปลาแมงภู่ปลาชะโดเนี่ย
น้ำเนี่ยนะฮะ
ในบ่อเนี่ยก็ได้คลองสำโรงหน้าบ้านผม
แล้วเขาให้ตกให้อะไรปกติไหม
ได้หมดแต่ก่อนได้หมดเลย
ตอนเนี้ย
อืม คลองบ้านผมเลยไปหน่อยก็เรียกคลองบางปลาร้าเดี๋ยว
อ่า
ตายจนกระทั่งไม่รู้จะกินทำไงก็เรียกนั่นน่ะ และคลองต่อไปนี่คลองบางปลาชื่อแบบนั้นเลย เรื่องปลาเนี่ยสบายมากเลยแต่พอโรงงานมาเนี่ยจบเลย
อืม อ๋อ
เลยจากนี้ไปมีโรงงานไก่ เจาะข้างล่างแล้วมันปล่อยน้ำเสียมากลางคืนเราไม่รู้
อืม
ไอ้พวกอุตสาหกรรมมาดูเออไม่เห็นเป็นไรครับ
อืม อืม
ชาวบ้านจะร้องไงไม่สนเนี่ยมัน
อืม
เสียดาย
พี่น้องมุสลิมก็เลยต้องไปเป็นหนุ่มโรงงานสาวโรงงาน
เป็นนั่นเลยแล้วพวกเราด้อยการศึกษา ผมพยายามเน้นว่าวันนี้เรื่องการศึกษาสำคัญมาก แต่พวกเราอย่างว่าแหละเพราะว่าเป็นจบป เจ็ดแต่ก่อนก่อนปสี่ปเจ็ดมาคันนี้ก็มามสามมหกไม่ไปไหนแล้วทำไปทำงานเพราะโรงงานมันเยอะที่นี่
ครับ ครับ
แล้วมันได้ผลเร็วทันตาแต่ว่าระยะยาวเนี่ยเสียหายเลย
ครับ
ลูกหลานตอนนี้เลย โรงเรียนที่ผมสร้างเนี่ยผมกะจะทำปะเนาะแบบปะเนาะแล้วนะ
อ่าฮะ
เห็นหุ่นไหม
อ่าใช่ส่ง
ผมทำไว้มี ทำไว้เรียบร้อยเลย
อืม
แต่วันนี้พอมาถึง คือ ความสนใจเพราะที่นี่มันเสียอย่างคือคนอยู่ใกล้กรุงเทพ พอใกล้กรุงเทพเนี่ยมันก็เลย
ไปลงกรุงเทพหมดเลย
คือจะไปกรุงเทพก็ไม่ไม่ไม่เป็นคนกรุงเทพโดยตรง แต่จะเป็นคนบ้านนอกก็เป็นคนโดยตรงมันเลยอยู่ระหว่างกลางเนี่ย
อืม
เสียหายเลยความไอ้ที่อะไร ทัศนคติเกี่ยวเรื่องการศึกษาเรื่องใดเนี่ย ด้อย
อืม
ด้อยพัฒนามาก
ครับ
ผมพัฒนามาตั้งแต่ปี หนึ่งผมไปเรียนปนศูนย์หก
ที่มาซอบานอศูนย์หก
ศูนย์หกออกประมาณหนึ่งเก้า
ครับผม
ปีนะพวกนั้นผมพยายามรุกเร้าให้ มาเสาะขอให้มีใบชาได้สมัยก่อนผมพยายามดิ้นรนปีหนึ่งหก
ฮะ
ผมดิ้นรนน่าดูเลยแต่ว่าอย่างว่า อะไรก็หลังก็เขาไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการศึกษาเพียงแต่มองดูว่า แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยพวกเราจะคิดแค่นั้น
ครับ
ดุนยาจะเอาอะไรกันมากเนี่ยคุณจะเสีย
อืม
แต่วันนี้พอดูติดจานดูยาตรงยาตีมมาอย่างคุณมาสัมภาษณ์เนี่ยมันจะได้ประโยชน์เยอะเลยเรื่องการศึกษาเนี่ยผมเชียร์เลยว่า
ครับ อืม
น่าใช้นะ แต่วันนี้คนที่นี่อย่างว่าแล้วพอเขาเขามีกินแค่มีกินแล้วก็ไม่สนใจระยะยาวแต่นี้พอไม่พัฒนาการศึกษาจบแล้ว
ครับ อืม
ด้อยไปหมดเลยทุกเรื่องจบเลยผมพยายามเอาเนี่ยเอางบเอาเขื่อนเนี่ย เขื่อนนี่ได้จากงบจากอบจ แล้วปรับภูมิทัศน์ได้จากททผมทำตลาดน้ำเนี่ยผมพยายามทำขึ้น แต่คนที่นี่ไม่เข้าใจเรื่องความเจริญไม่เข้าใจอะไรมันก็เลย พัฒนาไป ด้านด้านโลกก็ไปไม่ถึงกันด้านธรรมก็
อืม ก็ไปไม่ถึงอยู่ระหว่างกลาง
มันอยู่เออมันไปไปคือไปติดอยู่กัน ผมบอกวันนี้เราใกล้สนามบินเนี่ย เราวันนี้ต้องขับเครื่องบินแล้วเว้ยไม่ใช่ขับเรือไอ้นั่น
อืม อืม
ไม่ใช่ขับไอ้ไปก่อนมีเรือพวกเรือพวกอะไร
อืม
แล้วพอมามีรถมีถนนต่างๆ
อืม
ผมพยายามดิ้นรนนะเห็นถนนเนี่ยออกไปตะกี้คุณเข้ามาไหน
เข้ามาทางเอนะ
อ่ารัตนาราช
ครับผม
คือผมเป็นคนฝั่งเนี่ยบางฉลงก็เรียกแต่พอข้ามคลองไปเป็นฝั่งบางปลา
อ่า ครับผม
เสียดายมากเลยโอ้โหถ้า พัฒนาวันนี้ จบเลย
แล้วก็มุสลิมกับคนต่างศาสนาอยู่กันปกติไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
ผม
ผมกะจะเขียนป้ายไว้แต่บุกเขาเรียกว่าชุมชนสองวัฒนธรรมแต่พอดีไอ้ป้ายนะมันคุณเห็นนะ
อ่า อ่า
มันไม่ยอมมันบอกว่างบหมด เขียนไม่แค่นั้นเราก็เลยจะโชว์ โอ้ธรรมดาถ้าทำไม่ได้ดีๆเขื่อนได้เนี่ยจบเนี่ยนะ
เออ ครับผม
คุณสวยมากเลยเนี่ย
อืม
เด็กเอามาเนี่ยเรียนที่นั่นไหมฮะ
อืม
เอามากลุ่มนี้มานั่งศาลามั่งเรียน
อืม
เพราะเด็กที่นี่มีมอหัวเฉียวอยู่
อืม อ๋อ
ผมกะจะ
เอามาช่วยกันอ่า
เออ ให้นายรับไปสามคนวันนี้เด็กเราจบมปหกแล้วนะจะไปต่อมหนึ่งเนี่ยช่วยติวดิแค่นิดมันอ่อนอังกฤษมันอ่อนเงี้ย
อืม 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 อ่า
ผมกะจะทำโครงการเนี่ยโอ้โหประเดี๋ยว
ครับ อืม
นี่พอดีอายุขึ้นในเลขเลขหกแล้วผมก็เลย
เนี่ย
แต่วันนี้ก็พยายามหนุนลูกตอนนี้หก
อายุเท่าไหร่นะครับอิหมัม
หกสามแล้ว
หกสามนะ
อีกหกสามไป
เอ่อที่มัสยิดนี้ก็มีงานประจำมัสยิดทุกปี
ก็มี
ประมาณช่วงเดือนไหนครับ
ประมาณส่วนมากจะมีนาเมษาเนี่ยเพราะว่ากะเขาโรงเรียนหยุด
อ่ามีนาเมษา
เราก็เลยจะจัดตอนนั้น คราวที่แล้วจัดมีนา
ชอ ครับผม ก็เชิญชวนพี่น้องนะครับช่วงมีนาก็
ครับผม ครับ
ติดตามเอ่ออิหม่ามมีมีอะไรจะฝากถึงเยาวชนหรือว่าคนทำงานศาสนาแบบที่อิหม่าม กำลังทำอยู่เนี่ยในทุกๆสถานที่เลย
ก็ฝากว่าวันนี้เรื่องการศึกษาเนี่ยพวกเราด้อย พวกเราสู้เขาไม่ได้ในทุกๆเรื่อง บางคนเข้าไปแล้วไปอยู่มาระดับมหาลัย ก็ลืมหมด คือลืมลืมบ้านเกิดเมืองไปพัฒนาที่อื่นแล้วไม่มาที่นี่ผมกะว่าคุณไปเรียนที่นู่นมาผมก็จะหาทุนว่าเฮ้ย ทางนี้มีทุนให้ไปแล้วก็มาแล้วก็มาจบแล้วมาทำงานที่นี่นี่วันนี้จบไคโรมา ไปไปมีรถเช่าไปทำงานอย่างอื่นแล้วโอ้โหเราก็เสียดายมากเลยแบบนี้
อืม
ตอนนี้ก็พยายามหนุนลูกอินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์ครับ
พอดีผมแต่งงานล่า
ครับ
ปีสองแปดผมมันแต่งงาน พอแต่งงานล่าลูกก็นี่คนเล็กยังเพิ่งอยู่มมประมาณมมสี่มห้า
ครับ
แต่ตอนนี้ไปเรียนศาสนาอยู่
ที่ไหนครับ
เรียนมินฮัจ
อ๋อมินฮัทที่อยุธยา
อยุธยาครับผม
อ่าอาจารย์เลยนะ
อาจารย์ อาจารย์ยูซุฟนภากร
อ่าใช่เจอ
เป็นครูใหญ่เป็นอาจารย์ใหญ่
ผมเคยไปเยี่ยม
พอดีก็เป็นพวกกัน และแถวนั้นยาตีมทีวีถ้าเขามีงานอะไรเนี่ยก็จะเอายาตีมทีวีไปถ่ายทอดนี่งานก็จะมีนากันนะครับ
อันนั้นพวกกันพวกกันฮะพวกกัน
นะครับ
อาคารยังไม่เสร็จ
อาคารใหม่
อาคารอาคารใหม่เพิ่งเสร็จ
อาคารเก่าน่ะเสร็จไปนานแล้ว
อืม
นี่ก็จะเพิ่มอาคารใหม่เพราะเด็กเริ่มเยอะ
เขาเขาชวนผมไปสอนเหมือนกัน
ผมก็หวัง เน่าเออพอดีที่แรกเรียกลูกเรียนอยู่ฟุตกร
<laughs> ครับ
พอฟุตกรลูกเขาแบบว่ามันนอนยี่สิบคนเนี่ยเด็กมันจะมีปัญหา
อืม
คือพวกเราเวลามีโรงเรียนแล้วพยายามพัฒนาผมเลยอยู่ปานอกมาก่อนพวกบอกเอามา
อ่า
ทำพัฒนาให้มันดีเด็กเนี่ยมันไม่เข้าใจนี่ไปห้ามหมดเล่นเน็ตก็ไม่ได้มีกล้องนี่ไม่ได้โทรศัพท์ไม่ได้โอ้โหไปห้ามทำไม
อืม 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 มันเป็นประโยชน์นะอืม
เด็กไปพอไปเรียนเออมันไม่มันไปไปมองคนข้าม
อืม
นี่ผมการเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยตลาดน้ำมีผมจะมี ถ้างบอบตให้มาตอนนี้เขาให้ทีแล้วผมจะกลายเป็น
อืม
ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเราต้องอ้างแบบนี้เวลาทำอะไรตอนนี้ต้องอ้างแบบนี้
อืม ครับ ครับ
ตึกเฉลิมพระเกียรติอะไรก็ว่าไป
ครับ
เพราะเขาจะให้งบ
ครับ
แต่วันนี้ยังว่าแล้ว
ครับอินชาอัลลอฮ์ครับอัลลอฮ์ช่วยเหลือครับ
ก็อินชาอัลลอฮ์ครับผม
ครับยะซากุมุลลอฮ์ครับครับผม
ก็ฝากไว้ครับ อยากให้เรื่องการศึกษา ทางโลกทางธรรมเนี่ยถ้าไม่งั้นเราเสียดาย
ครับยะซากุมุลลอฮ์คอยรอนมากนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ตะวันทอแสง แดดอ่อนใส กลิ่นดอกไม้ รุ่งเริ่มทอแสง บรรยากาศเริ่มสบาย มีแมลงบินโผล่มาแต่ไกล Thank you Allah. Thank you Allah.
อ่านี่ก็คือ
Thank you Allah.
บรรยากาศ ของเด็กๆที่สมุทรปราการนะครับแล้วก็อาจารย์
ข้อที่สี่ข้อสุดท้าย อดทนต่อการทุกๆการปฏิบัติทุกๆการกระทำ นั่นหมายถึง เราจะเรียนรู้เรื่องศาสนา เราก็ต้องอดทน เพราะว่าในทุกๆการเรียนรู้มักจะมีอุปสรรคต่างๆ เราจะปฏิบัติในเรื่องของศาสนา เราก็ต้องอดทนเพราะว่าในทุกๆการปฏิบัติอาจจะมีคน ที่เขาไม่ชอบ ที่เขาไม่สนใจในเรื่องของการปฏิบัติ หรือพยายามจะขัดขวางเรา การเผยแพร่ศาสนา จำเป็นที่เราจะต้องอดทนเหมือนกัน เพราะว่าในการที่เราจะชักชวน หรือจะตักเตือนหรือจะบอกกล่าวในเรื่องของศาสนา มีทั้งคนที่ชอบแล้วก็มีทั้งคนที่ไม่ชอบ ข้อสุดท้ายจึงเป็นข้อยืนยันและเป็นข้อเหมือนกับว่าเป็นกำลังใจ
Oh, sing, children of the world, come together and hear the call. Sing, children of the world.